เจ๊แต๋วชอบด่า สอนสอนผมด่าได้ไหมการออกเสียงอะ
ก็เจ๊แต๋วเนี่ยเป็นโครงที่ปักจาก แล้วก็ด่าสำเนียงเป็นโครงชิงชิง
อืม
อ่าแล้วก็มีลูกชื่ออาคอยเวลาด่าก็เอ่อก็จะด่าคงรอบกายทั้งหมดโดยเฉพาะอีแพนด้าอีแพนเค้กด่ากันอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ อะ อืม โอ
คือตัว
้
แม้กระทั่งไอยังด่าเลย
ไอยังด่า
ไอ เอ้ยเหี้ย
โอ้โห
ใช่คือเราจะนี่จะจาม
อืม
เฮ้ยสัตว์
อืม
อ๋อ
มันก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อเป็นอย่างนี้แล้วผมผมขอลอง
อ่ะ อ่ะลองลอง
ขอลองนะ
ไอ้เจี๊ย
อืม
ไอ้สัตว์
อ่ะอันนี้เริ่ม
ไอ้ควาย
อ่าเริ่ม
อืม
ไอ้
ได้แล้ว
ลงไอ้วิ่งกล้วยไอ้ไอ้ลงไอ้เซ็ต
อ่า แล้ว เออหลังๆนี่มึงมึงไม่ไม่เจ๊แต๋วแล้วมึงได้ยินคำว่ามีลงด้วย
เออ
หมายถึงลงไปด่าเดินลงไปด่าข้างล่าง
อ๋อ
เหรอเราหู
ไอ้ลงไป ได้ไอ้สัก
มึงไม่ชอบ เหี้ยอะไรกูหรือเปล่า
ยืดเดี่ยว present ห้าจัดเลยครับ by เบียร์สรัญยูเพียรทำดีจัดแสดงวันที่ สามสิบ มีนาคม จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ทาง The Concert
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Buff Talk รายการที่เราจะถอดสมองและมาลองคุยกันครับ สำหรับวันนี้พบกับหอแต๋วแตก สวัสดีครับ
ครับ
นี่ครับ
เอ่อโอ้วันนี้มาครบเลยนะครับ แต่แต่ เริ่มจากการแนะนำตัวกันดีกว่า เพราะว่ารายการเราต้องเริ่มจากแนะนำตัว ผมอาจจะไม่รู้จักบางคนในนี้นะครับ คนคนแรกชื่ออะไรครับ
อันนี้ชื่อพจน์อานนท์
คุณพจน์อานนท์เป็น
พจน์อานนท์ เป็นพจน์อานนท์
อาชีพ
อาชีพก็คือเป็นผู้กำกับ
ผู้กำกับ
ใช่
มึงไม่รู้จักพวกกูเลยเหรอ
สอบ พอว่าพอจะแบบคลับคล้ายคลับคาเฉยๆแต่กลัวไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยให้แนะนำตัวก่อนดีกว่า
อืม
ผู้กำกับอยู่สอนอไหนฮะ
เมื่อก่อนอยู่ห้วยขวาง
ไปห้วยขวางแล้ว
ใช่
อ๋อห้วย
แล้วเขาจับได้
จับได้
ใช่
แต่ตอนนี้
ก็ถูกย้ายไปนู่นตอนแรกไป
เขาจับได้เราไปทำอะไร
ก็จับได้เขาจับได้ว่าเราเป็นผู้กำกับ
จำได้จำได้
อ๋อ
แล้วก็
เป็น
ย้ายเราไปอยู่ตรงแถวๆปัตตานี
อืม
โอ้
ไปไกล
แล้ว
ไกลเลย
ก็เขาจับได้อีกก็เลยย้ายกลับมาอยู่ทองหล่อ
อ๋อ
อ๋อสามที่เลย
ได้ตามที่
อ่ะงั้นคนต่อไปคุณ
กุฏิ
คุณโกติ
อารามบอย
โอ้โหแล้ว ในเรื่องหอแต๋วแตกนี่รับบทอะไรครับ
รับบทเป็นแพนเค้ก
แพนเค้ก
แพนเค้ก
ตัวเดียวครับ
ก็ ภาคแรกๆก็จะเป็นแพนเค้กหลังๆมาก็จะมีแพนด้าด้วย
โอ๊ยคือในเรื่องเดียวเล่นสอง
สอง character สอง
ทำไมทำไมถึงได้เป็นสอง character เลย
ผู้กำกับขี้เกียจหานักแสดงใหม่ มักง่ายเลยผู้กำกับ
ซึ่งค่าตัวเราก็เพิ่มขึ้น
ไม่เขาเท่าเดิมเดี๋ยวนี้น้อยกว่าเดิมด้วย
นั่น
แต่เล่นเป็นสองตัว
สองตัว
โอ้โห
ก็ตอนแรกจะเล่นเป็นสาม
โอ้โหสามเลยอะ
สามแล้ว เขาบอกเขาไม่ไหวก็เลยเอาสองก็พอ
ไม่ไหวเอาแค่สองพอ
อืม
แค่สองตัวนี้ก็กลับบ้านตีสี่แล้วนะ
โอ้ถ้าสามนี่ น่าจะเที่ยง
คงบิณฑบาตอ่ะพระที่บิณฑบาตก็กลับบ้าน
นี่ น่าจะห้าโมงเย็น
อันนี้แสดงว่าคุณก็เล่นเก่งใช่ไหมครับถึงถึงให้ได้เป็นเล่นเป็นสองตัว
ไม่ก็บอกแล้วมักง่ายหาตัวแสดงไม่ไม่ทันไงก็เลยแบบเฮ้ยจะเล่นอันนี้แต่ว่า
อ๋อ
คนที่แพนเค้กเล่นไม่ได้ก็อ่ะเป็นอีแพนด้าอะไร
อ๋อ
แค่แบบเปลี่ยน
คือมี
character
มีชุดมาเผื่อ
โอ้โห
นึกอะไรออกให้มันแต่งเป็นคนนั้นคน
โอ้โห
อันนี้ก็บางนี้ก็เล่นเป็นผู้ชาย
เออเออเนี่ยเนี่ยผมกำลังจะถามเลย แล้ว
คุณชื่ออะไรแนะนำตัว
คุณชื่ออะไรนะคุณ
จตุรงค์
คุณจตุรงค์ จตุรงค์โอ้ไม่คุ้นเลย คุณคุณ ได้รับบทเป็นอะไรครับ ในเรื่องนี้
ผมไม่คุ้นคุณคุณมากกว่า
คุณ
ไม่ไม่คุ้น
คุณคุณน่ะผมไม่คุ้นมากกว่า
คุณเบียร์ไง
เหรอครับ
ฮะ
คุณเบียร์ผม
ผมเบียร์ไงเบียร์นี่รายการผมนะ
เบียร์
Buff Talk แล้วแล้วคุณคุณลงนี่
อ่ะผมเล่นเป็นเจ๊แต๋ว
เจ๊แต๋ว
ครับ
เจ๊แต๋วอ๋อ ถ้าเจ๊แต๋วนี่ผมคุ้นเลย
อืม
อืม
แต่จตุรงค์นี่ผมไม่คุ้น เจ๊แต๋วนี่เขามีเอกลักษณ์ด้วยใช่ไหมเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเป็นเป็นจีน
ลองคุณคุณคุณหลับตาคุณหลับตา
อ๋อหลับตา
พูดดิ
อีแพนเค้ก
ใช่ไหม
อันนี้เจ๊แต๋วมาแล้วนะ
อ่ะ
อืม
โอ๊ย เดี๋ยวผมอีกที
อีช้างเย็ด
โอ้ย
ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยผมชอบเขามากๆเลยเขาแบบมีเอกลักษณ์ในการพูด
เจ๊แต๋ว
อืม
ในเรื่องเนี่ยเจ๊แต๋วโหสุดยอดมากอย่างนั้นผมผมอย่างนี้ดีกว่า คือผมชอบเขามากเลยเจ๊แต๋ว งั้นให้คุณเป็นเจ๊แต๋วตลอดทั้งรายการเลยได้ไหม
ไม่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 เป็นจตุรงค์เลยอ่ะไม่เอา
ไม่ไม่ไม่เอาครับไม่เอา
ไม่เอาจตุรงค์เลย
เพราะว่าอันนี้มัน
แต่น้องเขาชอบเลยชอบนะ
ชอบผมชอบอันนี้ส่วนตัวผมเลย
อ้าวแล้วทำไมคุณไม่เอาเจ๊แต๋วมาแล้วผมไม่ต้องมาให้เสียเวลา
ถ้าต้องแต่งตัวนะต้องแต่งหน้าแต่งตัวนะคุณ
ต้องแต่งตัว งั้นงั้นผมมี
อ้าวมันก็เรื่องของเจ๊แต๋วไงแล้วอันนี้ผมไม่ไม่เกี่ยวไงอ่ะผมไม่ต้องมา
ผมผมลองเช็คไป
ทำไมคุณไม่ไปเรียกเจ๊แต๋วมา
ผมเช็คแล้ว เหมือนเขาเขาบอกว่าเขาขี้เกียจแต่งตัว
อ่า
อืม
แต่งหน้าอีกโห
มาแต่เสียงนี้นะ
อ่า
มาแต่เสียงได้ไหม
อืม ฮะ
อ้าวมันก็เรื่องของเขาไงอ่ะคุณเอาเขามาไม่ได้ก็ก็ก็แล้วก็แล้วแต่คุณ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งเถียงกันกูง่วงนอนเพราะว่าทำงานหนัก
อ๋อ
ก็หลับได้นะจริงๆเขาเขายังไม่ได้ถาม
หลับได้เหรอ
ไม่
คุณก็หลับได้
ง่วงนอนใช่ไหมอยากหายง่วงไหม
ทำทำอะไรครับ
หลับได้เหรอ
มันมันช่วยได้อะอยากหาย
อ่าอ่าคุณจะจะหลับ
แต่แต่
มีวิธีทำให้หายง่วง
นี่ไงหายง่วง
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ยวิธีนี้จะให้ให้หายหายง่วงใช่ไหม
นี่ไม่กล้านะตามธรรมดา
ไม่เคยกลัวไม่เคยกลัว
ตามธรรมดาอยู่ด้วยกันไม่
ซึ่งซึ่ง
อ๋อไม่กล้าใช่
กล้านะ
จริงๆนะผมรู้จักกันมายี่สิบกว่าปีเนี่ยนี่ครั้งแรกนะที่เห็นเขา
อ่า เออ
ที่เห็นตบนี่เหรอ
เขาตบ
ใช่
อุ้ย
ทำไมจะตบไม่ได้
นี่
อุ้ย
เป็นผู้กำกับก็ทำได้หมด
โอ้ยผมอยากเป็นผู้กำกับมั่งครับ
ก็
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ โอ้
อันนี้ก็คือตบไม่เป็น
อืม
ไม่ใช่ตลกมืออาชีพ
อ๋ออันนี้ไม่เป็นใช่มัน
ถ้า
ได้
มันหนัก
มัน
ไงได้ไง
เลยเมื่อกี้
มันมันถ้าถ้ามันมีที่มันจะดังแต่ไม่เจ็บอันนี้คือเดิมปุ๊กอันนี้โทษ
อ๋อ โทษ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 นะครับ
เนี่ย นะ
โอ้
คือดังแต่
มันมันจะวิ่งเลยครับตรงนี้
เจ็บไหมเจ็บไหมไม่เจ็บ
ไม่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 นะ
เนี่ย
เขาเรียกตลกตบเป็น
ตบเป็น ตบเป็น
อ๋อ
ตบเป็น
งั้น เจ๊แต๋ว
พูดเจ๊แต๋วไปทั้งตลอด
อ่า ได้
ได้
ได้ครับ แล้วก็ในเรื่องเนี่ยผมเห็นแบบเอ้ยเจ๊แต๋วชอบด่า
จะ
สอนสอนผมด่าได้ไหมการออกเสียงอะไร
ก็เจ๊แต๋วเนี่ยเป็นโครงที่ปักจาก แล้วก็ด่าสำเนียงเป็นโครงชิงชิง
อ๋อ
อ่าแล้วก็มีลูกชื่ออาคอยเวลาด่าก็เอ่อก็จะด่าคงรอบกายทั้งหมดโดยเฉพาะอีแพงด้าอีแพนเค้กด่ากันอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ อืม
คือตัว
อ๋อ
แม้กระทั่งไอยังด่าเลย ไอ
ไอยังด่า
ไอ้เชี่ย
โอ้โห
ใช่คือเรานี่จะจาม
อืม
เฮ้ยสัตว์
อืม
อ๋อ
มันก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อเป็นอย่างนี้แล้วผมผมขอลองไง
อ่ะ อ่ะลองลอง
ขอลองนะ
ไอ้เจี๊ย
อืม
ไอ้สัตว์
อ่ะอันนี้เริ่ม
ไอ้ควาย
อ่าเริ่ม
อืม
ไอ้
ได้แล้ว
ลงไอ้วิ่งกล้วยไอ้ไอ้โลกไอ้เซ็ต
อ่า แล้ว
จ้ะ
เอ่อหลังๆนี่มึงมึงไม่ไม่เจ๊แต๋วแล้วมึงได้ยินคำว่ามีลงด้วย
เออ
หมายถึงลงไปด่าเดินลงไปด่าข้างล่าง
อ๋อ
เหรอ
ไอ้ลงไป
เราหู
ได้ไอ้สัก
มึงไม่ชอบ ที่อะไรกูหรือเปล่า
เปล่าไม่ไม่เมื่อกี้เขาเขา
อ๋อเปล่าเปล่าเป็น cover เป็นเจ๊แต๋วอะครับ
ซ้อม ใช่
อืม
มาถึงคำถามต่อไปครับอันนี้มาที่พี่พจน์เลยอย่างที่รู้กันเมื่อกี้บอกว่าเป็นผู้กำกับ อ่า อีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกกันแล้วว่าโอ้โหหลายคนพูดคือเป็นผู้กำกับที่ละเอียดมากๆในการทำงาน
ก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มันก็
จริงๆไหม
ไม่ค่อยมีก็ละเอียดมากสับเภามากแต่ส่วนใหญ่เป็นทางสับเภามากกว่า
อ๋อสับเพ่าแล้ว
ใช่
บรรยากาศในกองเป็นไงครับอยากอันนี้อยาก
คือเขาเป็นผู้กำกับที่ช่างติ
อืม
อาจจะเป็นติเพื่อก่อไม่ได้ยอเพื่อทำลายก็คือเหมือนว่าว่าไม่มีอะไรสักอย่าง
โอ้โห ให้มันแต่ติพื้นให้มันดีขึ้น
ใช่ให้มันดีขึ้นให้มันดีขึ้น
อืมอย่างเช่น
นี่มันไม่ใช่ติมังด่า
อ๋อ
คือถ้าเราจะเวลาไปดูหนังหอแต๋วแตกเนี่ยนะ จะเห็นนักแสดงที่มันเป็นเด็กๆเด็กๆเออคงนู้นคงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จะเล่นไม่ค่อยดี
อ่า
เพราะว่ามันโดนหลายเทค
ใช่
โดนหลายเทคใช่
โดนหลายเทคแล้วก็โดนโดนด่าโดนด่าปั๊บอีพวกเคี้ยแล้วก็
โดนด่า โอ้
หมาประมาเร่งไม่ถูกจังหวะอะไรต่ออะไร
อ่าพอลิงเริ่มด่าโดนด่าก็กดดัน
อ่ากกดางแล้วก็เร่งมาไม่เด็ก
โอ้
หลายๆคนเดี๋ยวไปดูก็จะรู้เ
อืม
โอ้
อ่อเห็นมันอยู่ในฉากเนี่ยมันโดนด่ากล่องหน้าแล้ว
โหกว่าจะ
อืม
อืม
ได้ฉากนั้นมา
ใช่
ใช่
โหก็คือคอยกดดันเขาตลอดเลย
อืม
คุณพจน์อานนท์
อืม
โอ้โห
ก็
นิ่งนิ่งทำไม นิ่งทำไม อืม อืม
อืม
อุ๊ยในในกองก็อย่างนี้เหรอครับ
ก็อย่างนี้ตบหัวกัน
อ่าอย่างนี้ตลอดอย่าง
ประจำ
ตบหัวกัน
นี้ตลอด
ประจำก็คือแบบ
บางทีไม่พอใจก็
ใครผีกเนี่ย
ต่างคนต่างไม่ยอม
ตบว่าเลย
โอ้โห
ใช่
พุ่มกับผีกเดินไปตบปัว
ตบอืม
อืม
โอ้โห ใช้วิธีนี้เลยนะครับ
ใช่ก็แบบเราทำงานกันมานานแหละก็มันก็แบบสนิท
สิบเจ็ดปี
โอ้โห อันนี้อันนี้สนิทมาก
ใช่ก็คือไม่
สี
สีเลยถ้ายิ่งสีนี่ยิ่งยิ่งดังเลย
สีสีก็ ไอ้ของของพวกนี้จริงๆคือเราเราไม่ถือกัน
อืม
โอ้ไม่ถือกัน
เอาจริงมันคือ
เป็นการแสดง
ใช่มันเป็นการแสดง
อ๋อการแสดง คือในกองนี่บรรยากาศดี เวลาทำงาน
เนี่ยสมมติเราจะส่งให้เขา
อ่ะ
ส่งมุกให้เขาเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรมากก้มๆไปเงี้ยแค่นี้เนี่ย
ใช่
โอ้
ได้เลย
นี่ถือว่าสนิทกันนะสองคนสนิทมากเลย
สีเลยดอกสุดท้ายเมื่อกี้เนี่ยที่เนี่ยที่กูก้มไปแล้วปึ๊กเนี่ยมันเอาซะฟังฟังบงกับฟังร่างกูเนี่ยกระทบกันเลยกึกเลย
ปึ๊บ โอ้ไอที่เสียงดังเมื่อกี้คือฟันด้วย
กึ้งกึ้งเลยอ่ะไม่
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้เตรียมไม่ได้คิด
อ๋อ
ไม่ได้เก่งเยอะ
ไม่ได้เก่ง
ไม่ได้เก่งมันเลยแบบ
กระทบ
ฟันกระทบกัน
อืม
ทีนี้อยากจะถามทั้งสามคนเลยว่าเอ้ย ถ้ามีภาคต่อไปหอแต๋วแตกอะ อยากให้มีผีอะไรในเรื่อง ทีละคนนะตอบตอบได้เลย
อยากให้มีผีปอบ
ผีปอบ
อืมวิ่งวิ่งมาแล้วก็ลงตุ่มลงอะไรอย่างเงี้ย
ลงตุ่ม
มัน
เออคืออยากให้มาถ่ายในในหอแต๋วแตกเลยอยากเร่งเลยวิ่งกลางแล้วก็ปิดพยายามปิดโอ่งแล้วออกมาไม่ได้แล้วก็
คือคือ คือ
อ๋อ
วิ่งลงโอ่งกลางหลายๆคนเนี่ย
เขาอยากรู้คือต้องบอกอ่ะ
แต่ว่าอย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 ่าตักอย่าตักฉายนะอย่าตักฉาย
อ๋อ
อ่า
คือจ้างมาเร่งวิ่งแล้วก็เอาทิ้ง
อ่า
คือเขาเกิด
อ๋อ
แค่อยากดู
เกิด
ก็แค่อยากเล่นเฉย
แค่อยากเร่งแต่ว่าอย่าเอามาฉายเป็นหนัง
ใช่ คือ ไม่เอาอะ
ๆอ๋อ
เขาชอบมากเลยกับไอ้ฉากที่แบบว่าเขาสงสัยไงว่าเอ้ยมัน
อืมอืมอืม อืม
ลง
ห้าคนหกคน
ลงไปได้ยังไง
ลงไปได้ยังไงหมดถูกป่ะ
ลงไปได้ยังไงใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม นั่นแหละเขาสงสัยตรงนั้น
โอ้โห
แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่ะ
คืออะไร
มาอะไร
อ่า
กูถามว่ามาอะไร
แต่ชอบใช่ไหมล่ะ
แต่ชอบแต่ว่าอย่าตักใส่หนังนะ
ชอบชอบ
อ๋อแต่ชอบ
เออ
แต่แค่เราอยากอยากอยากมีฉากเนี้ย
อืม
ตอนเล่นแต่ไม่ตอนฉายไม่เอา
ตอนเล่ ไม่เอา
อ๋ออย่างนี้
อยากเสียเวลากับไอ้เรื่องเนี้ย
อ่า
อยากเสียเวลาเลยขอ
เวลาปอบหยิบมา
ขอครึ่งวันเลย
อืม
โอ้โห
อืม
คุณคุณโก้มีผีไหนที่อยากอยาก
ถ้าอยากจะแบบผมอยากให้อยากให้มันมีในหอแต๋วแตกนะครับ
อ่า
คือผีเลียหัว
ผีเลียหัว
ผมว่าผีเลียหัวเนี่ยมันมันดูน่ากลัวแล้วก็แบบมัน
น่ากลัวหวาดเสียว
น่ากลัวด้วยแล้วก็มันเสียวด้วย
ผีผีที่เมื่อกี้ที่
ผีเลียหัว
ผี
ก็บอกผี
อ่ะ
อ่า
ผีเลียหัว
เลียหัวเคยโดนเลียเคยโดนเลียก่อน
อ่า อาการเป็นไงครับ
คือตอนแรกมันมันเลียเลีย
ฝังหรือว่าเป็นจริงหรืออะไรยังไง
เรื่องจริงนะ
เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงเลย
เรื่องจริงเลยเหรอ
มันเลียแต่หัวเลยสัก
โอ้น่ากลัวนะ
โอ้ย
พักมันยกขา
โห
แล้วมันเลียแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบโอ้ แบบ
ผมรู้โอ้ยแบบ
แบบ
อย่างนี้เลย
อ่อน
อ่อนเปลี้ยเลย
หมดแรงเงี้ยเหรอ
ไม่มีแรง
ขาอ่อน
ขาอ่อน
คุณคุณคุณพลนนท์เถิบมั้งหน่อยเดี๋ยวไปไม่ได้
โอ้โหแบบมันมันมันรู้สึกแบบไม่มีแรง
ขาอ่อนแล้วก็ แล้วก็
สุดท้ายแล้วมีแบบ
กลัว กลัว
ไม่ใช่จุกจบของกลางเรือ
เออเออ
จากนั้นจากนั้นบอก
เรือหัวเนี่ยจุกจบของมันเนี่ย
หลังจากเรียนแล้วเป็นไงคุณ
มันเป็นไง
เออ
พจน์อยากรู้จริงเนี่ย
มันปีกปีกไหมหรือว่ามันยังไง
อืม
ไม่มันก็ตะลึงไปแบบ
เหรอ
ตอนแรกก็อ่อนๆนี้พอเรียนไปเรียนมันก็เอออย่างนี้เลยคือผีอ้อกไปอ่ะผีก็ออกไปเลย
โอ โอ้โห
แล้วเราบอกอย่าเรียกอีกอย่าเรียกอาจารย์ไม่ถามไหมถามมาว่าอยากมีผีอะไร
น่ากลัวนะ
อ่าใช่แต่อยากอยากส่วนตัว
คือคือถ้า ถ้าอยากให้มีผี
ภาคต่อไป
อืมอืม
ผีลูกชิ้น
ผีลูกชิ้น
ผีลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นหมูหัน
เป็นลูกชิ้นหมูหันด้วยเหรอ
ร้านอะไรครับเนี่ย
ครัวลุงลง
ครัวลุงลง
อ่าแต่ว่าแต่นั้นคือคนไปเยอะแต่ถามว่าอร่อยไหม
ไอ้ลูก คนไปเยอะ อร่อย
ถ้าให้ผมแนะนำพูดตรงนี้คือ
อ่ะ
มีครัวลุงด้อ
อ่ะ อีกครัวหนึ่งก่อน
ก่อน ถึงก่อนอร่อยกว่า
ถึงก่อนอร่อยกว่า
อ่าสโลแกนคือพอลุงด้อร้านลุงด้อเต็มแล้วเนี่ยคนมันก็จะแบบขี้เกียจรอก็จะเลยไปครัวลุงลง แต่ไกลหน่อย
อ๋อ ก็คือจริงๆแล้วอะถ้าแบบมีรายการไปถ่ายครัวลุงอะไรนะครับ
คุณลุงด้อ
คุณลง
ครัวครัวลุงด้อ
แนะนำว่าครัวลุงด้อก่อน
ก็คืออันนั้นอ่ะ
ถึงก่อนอร่อยกว่า
ถึงก่อนอร่อยก่อนอร่อยกว่าด้วย
อ่าอร่อยกว่า
ใช่เคยไปเคยไป
โอ้ โอ้โหอันนี้คุณคุณเคยไปไหมครับครัวลุงด้อ
ไป
เคย
โอ้ยเคยด้วย
ไม่จำเป็นก็ไม่ไม่ไม่พวกมึงไม่ต้องพูด
อ๋อ
เพราะว่าของกูอยู่ตัวแล้ว
ไม่จะไปที่ครัวอะไรลุงลงใช่ไหม
คนลุงลงคนลุงลง
อืมอืม
อาหารเหลือเต็มเลยตอนเย็นๆอ่ะ
อ้าวแล้วเขาเอาไปไหนอ่ะ
ก็เอาอุ่นไว้เอาไว้ขายคนต่อไปอ่ะ
เขาก็เอามา เอามาอุ่น
อ๋อโอเคครับ
กูได้อะไรไหม
อ่าทีนี้มาถามถึงเรื่องหอแต๋วแตกบ้าง อย่างที่เห็นว่าทำมาหลายภาคเนี่ย เขาแบบว่ามีคนที่บอกแล้วว่าหอแต๋วแตกมันคือเหมือนจดหมายเหตุประเทศไทย แล้วมันมีกระแส
เป็นเป็นเรื่องราวต่างๆที่เป็นไวรัลถูกไหม
มีอะไรเป็นไวรัล ช่วงนั้น
อ่ะก็คือเอ่อผมให้นิยามคำว่าหนังหอแต๋วแตกเนี่ยเป็นเหมือนแบบถ้าสมัยก่อนก็คือหลักศิลาจารึกที่เราจะ
อ่าใช่
แต่อันนี้เนี่ยคือเป็นมูฟวี่ที่จะจารึกเหตุการณ์ที่มันแบบว่าณตอนนั้น
อ๋อ อืมอืมอืม
อย่างโกโกวาอะไรอย่างเงี้ย
มีด้วย
ปีนังๆถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรมีกระแสอะไรเราก็จะเอามาใส่ในหนังอาทิ
ใช่
อ๋อ
เช่นกระแสไฟ
กระแสไฟในหนังมี
อ่ะแล้วก็กระแสน้ำ
กระแสน้ำก็มี
อืมเราเอามาใส่ในหนังเลย
โอ้โห
คือที่เรียกว่าหนังกระแสไง
หนัง
อืม
อืม
กระแส
หนังกระแส
กระแสของจริง
แต่แต่ถ้าถามผมนะในมุมมองของผู้กำกับเนี่ย
กระแส
อือฮึ
คือทำไมถึงเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาอยู่ในหอแต๋วแตกก็คือ
ครับ
อืม
ผมว่าเขามักง่ายแล้วก็ขี้เกียจเขียน
อ๋อ
คืออะไรที่คนดูติดตามอยู่ก็เอาอันนั้นแหละมาเพราะคนจะได้ดูต่อ
แล้วมันกลัวมันมันจะต่อเนื่องกันเหรอฮะเรื่องราว
เขาไม่สน เขาไม่สนหนังเรื่องนี้อย่ามาดูเรื่องความ continue เรื่องราวเส้นเรื่องแข็งแรงต่อเนื่องไหม
อ๋ออ๋อไม่ไม่ต้องเลย
เลอะเทอะ
ผู้กำกับแบบว่า genius
อ่าฮะ
ทีเนี้ยเก่ง
จีเนียส
เก่งจะทำอะไรก็ได้แบบไม่กลัวใคร
สุดยอด โอเค ไปไง
คือผมจะบอกว่าผู้กำกับของเรื่องเรื่องหอแต๋วแตกเนี่ย เขากล้าที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตามกระแสต่างๆคุณสังเกตไหมว่าเวลามีข่าวอะไรเนี่ย
อ่าฮะ จริงจริงครับ
ที่เกี่ยวกับเรื่องสมมติเพศที่สามหรือเรื่องผัวเมียใครอะไรทักเกี่ยวข้องกับผู้กำกับคนเนี้ย
อ่าอ่า ครับ
เขาจะออกมาด่า จะออกมาเอากระแส
อืม อ่า
และที่สำคัญคือเขากลัวถามว่าเขากลัวฝั่งตรงข้ามด่ากลับไหม
กลัวไหมฮะ
ผมบอกเลยว่าไม่กลัว
กลัวกลัว
อ้าว
บางทีกลัว
ถึงกลัวแต่ก็อยากจะบอกว่าก็ด่าผิดคน
โอ
เพราะอะไรรู้ป่ะ
้เพราะอะไรครับ
เขาทำหน้าใหม่ทุกปี
อ๋อ
นี่
ก็จะคือสมมติ
เล่นหนังไม่ได้นะ
ทำไมครับ
อ้าวฉากนี้หน้าแบบนี้
อ่า
อ๋อ
อีกฉากหนึ่งมาเป็นมนุษย์ต่างดาวเลย
อ่า
มันไม่ได้ของจีนิวมึงรู้จักไหม
อืมหน้าไม่เหมือนเดิม
หน้าไม่เหมือน
เหมือนเหมือน
บางบางบางวันผมมากองเนี่ยผมนั่งกินข้าวอยู่เขาเนี่ย ผมก็ตกใจว่าเฮ้ยเขาตกใจอะไรอยู่
เออตกใจอะไรครับ
เขากินข้าวอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวถ่ายหนังต่อนะแล้วเฮ้ยเขาตกใจเรื่องอะไรวะเขาตาตาเขาอยู่อย่างเงี้ย
เหรอครับ
ไม่ไม่เป็นคนขี้ตกใจ
อ๋อแบบ
ขี้ตกใจ
กับข้าวอร่อยหรือเปล่าตอน
ใช่
อันนี้อาจจะไม่
เวลากิน
ใช่
ค่อยตกใจเลยเพราะว่าตอนนี้คือพอกลางๆปีนี้มันเริ่มหย่อนแล้ว
อืม
แต่ทำมันใหม่คือคือสิ้นปีทุกปีเนี่ยเขาจะไปโมดิฟายหน้าตัวเองใหม่
อ๋อ ถ้าต้นปี อา อื
ดึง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 นี่กกนี่คือ
ม
เชื่อไหมว่าหนังหลังหูเขาเนี่ย
อะฮะ
ถ้าเราเอามาต่อกันยาววันนี้
อืม
โอ้โฮ
ปีแรกดึงแค่นี้ปีสองดึงแค่นี้ดึงแค่นี้
แต่ แต่แบบเราไม่ไม่เราก็ทำหมดทุกส่วนแต่เราไม่ได้ทำคอแต่มีบาง
อ่า
อ๋อ
คนทำคอเนี่ย
ดึงคอ
อ๋อ
เย็บจนตึงเลยเห็นไหม
อันนี้ อันนี้ทำทำ
เขาดึงคอมา
ดึงคอมา
ไปดึงมาไปเดินหาหมอที่เกาหลี
หมอตักตักหนังตักหนังช่วงนี้ออกแล้วก็เข้าไปหู
อืม อืม
แล้วก็หนังอ่ะมันก็เหลืออยู่หลายแผงมากเลยกอง
อ่า
อาๆ
อยู่แล้วหมอก็ให้ดูว่าเนี่ยที่เราตัก
อา
ใช
ทิ้งนะ
่
ๆอ๋อ
แล้วหมอก็ถามว่าเอาไปทอกเป็นหนังไก่กินกันไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็บอกไม่ได้เป็นหนังตัว
อืม
หนังตัว
เองแดก
อ่า
เอง
แดกไม่ได้
แต่คือผมก็มีคำถามนะ
อ๋อ
เยอะมาก
โอ้โฮ
ผมผมพอเห็นเขาไปทำทำเนี่ยอย่างคุณจตุรงค์เนี่ยไปดึงคอ
ทำคอดึงคอ
ผมก็คือคำถามในใจว่า
อา
จะดึงทำนี้อะไร
แต่ว่าเวลาไม่ได้ทำเนี่ยมันโดนตำหนิไอ้เหี่ยวไอ้คอเหี่ยวไอ้คอเหี่ยวพอเวลาทำมาก็ไม่ลืมคอเหี่ยวไปแล้ว
อ๋อไม่โดนตำหนิแล้วอ๋อ
อื ม
แล้วผมอยากจะพูดถึงประเด็นการที่เขาไปทำเนี่ย
คือคือ
คือตอนนั้นเนี่ยถ่ายหนัง
กูทำบงหัวแม่มึงเหรอฮะ
ก็เข้าใจไม่ได้ทำเป็นหัวแม่ผมแต่ว่าผมแค่แค่อยากรู้ไงว่า เข้าใจอะคือคนมีตังค์อะทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
อาๆๆๆ
เดี๋ยว
คือ
ใช่ๆๆๆตังค์เขา
มึงหกสิบมึงเจ็ดสิบมึงก็ต้องทำ
อุ้ย บอกเลยว่าผมไม่ทำต่อให้ผมรวยร้อยล้านผม
ตอนกูอายุเท่ามึงกูก็บอกว่ากูไม่ทำ
อืม
อืม
มีอายุ
อืม
มีอายุให้ไปทำ
อาใช่
เพราะเมียเขาชอบหอมตรงคอพอย่นปุ๊บคือแบบแล้วหนังหนังมันเข้าไปในจมูกอะพรืดอยู่ข้างในอะ
มันหายใจไม่ออก
เมียเขาเออเมียเขาบอกเธอไปทำคอเธอเขาหอมตัวเองไม่ชื่นใจ
โอ้โฮเป็นเป็นเพราะสาเหตุนี้มันมีเพราะ
มันมีประเด็นมีประเด็น
อืม
สาเหตุนี้นี่เอง
ใช่
ครับ
กูไม่น่ามารายการมึง เจอไอ้พวกเคี้ยเนี่ย
มาถึง ช่วงก่อนก่อนสุดท้ายแล้ว
อืม
อยากให้ ฝากผลงานนิดนึง อ่าอ๋อจริงๆผมรู้ ก็เป็นเกี่ยวกับหนังใช่ไหมครับ
อืม
หนังใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมฝากให้ก็ได้นะ
อืม
ก็นะครับทุกโรงภาพยนตร์ตอนนี้เข้าไปดูได้เลย โอ้โหหลายคนชอบมากนะครับ
ถ่ายมาตั้งแต่สิบสี่มีนา
ดูนภาคสองนะดูนภาคสองนี่เป็นหนังไซไฟสนุก
อืม อืม เรื่องนี้เรื่องนี้ดีดูน
ปล่อยมาอ่ะพูดไป
ถูกถูกไหมครับ
พูดไปมึงพูดไปเลย
ไม่น่าถูกแล้วทางนั้นไม่ทางดูนดูน
ดู ดูดู
ไม่ไม่ไม่ใช่
ดูพ่อดูแม่
อ๋ออีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งโอเค
อะไรอะไร
อ่า
พูดมา
หนังไทย
อ่า
อื ม
อืมใช่
มีหลายภาค
ถูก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 
ใช่
มีหลายภาค
ถูกถูกถูกอะไรถูกแล้ว
อืม
ผีหนังผี
อ่าใช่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 
อืม
อืม
เข้าไปดูกันนะครับพีนาคสี่
นั่นไง
อืม
กูกะแล้ว
ไม่ถูกอ่ะ
อืม
ไม่ถูก
เป็นยาว
ได้อะไรมึงต้องการอะไรมึงต้องการอะไร
ผมช่วยช่วยโปรโมทให้แต่
เขาจะโปรโมทให้
โปรโมท
โปร
ไง
เขาพูดพูดเนี่ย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 เรื่องอะไรพูดให้ดี
โปรโมท เอา หอหีบขึ้นต้นด้วยหอหีบ
อ่า
อ่าหอหีบ หอหึหึ
คือ
ถูกถูกไหมที่ที่ผมพูดมา
อืม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีเลยหอเหือ หอแต๋วแตกแหกสับประโยค
ไม่มี
อ่า
อืม
สิบสี่มีนาเป็นต้องปลายฉายยาวตรงเป็นเดือง
ใช่
ใช่
ก็คือหอแต๋วแตกแหกสับประโยชน์อยากให้ทุกคนไปดูกันเป็นหนังที่ไม่มีสาระ
อ๋อได้ ครับ อืมไม่มีสาระเลย
เป็นหนัง อ๋อคือคือถ้าคนอยากได้สาระก็ไม่อย่าไปดู
เขาเขา แล้วเข้าไปดูแล้วได้อะไรครับ
เพราะคุณก็ได้รอยยิ้มได้เสียงหัวเราะถามว่าถ้าชีวิตคุณมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะมากพอแล้วก็ไม่ต้องไปดู
อ๋อ
อืม
อย่าไปดูแต่ถ้าคนคิดเครียด
อ๋อ
หรือว่าเหนื่อยจากงานมาเงี้ย
อ่า
หอแต๋วแตกแหกสับประโยชน์ผมว่าเป็นหนังที่ตอบโจทย์ไปดูได้นะฮะ
โอ้ไปดูได้
อืม
ถ้าต้องการสาระอยากเข้าไปดู
ฉายตั้งแต่ อ่ะ
อืม
แต่ถ้าไม่ต้องการสาระอยากสนุกเข้าไปดู
อืม
เข้าไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับอันนี้สุดท้ายเลย
อืม
ไม่ถามไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผม ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าผมได้เล่นเรื่องนี้ด้วยนะครับ
อืม
ผมก็เลยต้องถามคำถามนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาได้เล่นหรือเขาเดินผ่าน
เล่นเล่นเล่นวังแรกเลยวังแรก
เล่นเล่น
เดินผ่านไม่ใช่เหรอ
พูดภาษาอังกฤษอ่ะ
อ่าพูดที่พูด ไม่รู้เรื่องไง
The fact the father came the support the
ไม่แต่แต่พุ่มกับว่าเขาไปเดินผ่านเฉยๆนะ
ก็ก็จะถามว่าเดินผ่านได้ไหมก็ช่วยเดินผ่านแต่ว่าอย่าง
เคยเคยไปเดินผ่านไหม
เคยครับเคย
เคยเคย
เออใช่
เนี่ยผมกำลังจะถามว่าให้ผมไปเดินผ่านแค่นั้นได้ยังไง
เออ
ก็
มึงเห็นมึงลอกเทปมึงอยากเข้าไปดูนะ
อืม
มึงอายเข้าเลยนะ
โอ้
มึงออกปั๊บคงดูกระพริบตาหรือจามหรือไอปั๊บมึงหายเลยนะไม่มีเลยนะมัง
ไม่เห็นแล้ว
โห
ตักมึงเหลือสามวิอ่ะ
อืม
โห
ไม่ถึงหรือมั้งสองวิ
อืมอย่าไปประกาศว่ากูเล่นกูเล่นนะอายเขานะ
อืม
ผมเห็นเพจ เมเจอร์เอาภาพผมลง โหคนกดไลค์
นั่งเป็นภาพนั่งมังเป็นภาพ
คนกดไลค์เป็นแสนเขานึกว่าผมเล่นดารานำด้วยนะ
อ่า
ไม่เขาไม่รู้จะลงอะไรไง
อ่า
อืม
อ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้ลง
ก็ลงกูมากังหมกแล้วไง
เยอะแล้ว
อ๋อเยอะแล้วเนอะ
ลงมาหลายปีแล้ว
นะทีเนี้ยผมอยากถามว่า ถ้ามันมีภาคต่อไปอ่ะ
อืม
ถ้าผมอยากไปเล่นแบบให้ได้บทเยอะๆ
เยอะกว่านี้ใช่ไหม
ต้องต้องเล่นกระเทย
เออ
ก็เลยเป็นกระเทย
ได้
ต้องเป็นต้องเป็นกระเทยเหรอ
อ่ะมันไม่เป็นหนังเรื่องหนังมันหนังกระเทยไง เป็นหนังแบบหนังพิธี
อ๋อ ถึงว่าตอนที่โทรมาติดต่อผมเล่นเป็นกระเทยได้ไหมผมบอกไม่ได้
อ่ะ
อืม
ผมบอกอย่างนี้เลย
อ่ะแล้วคุณก็เลยมีแค่สองวิสามวิ
ใช่
แต่จริงๆไม่ต้องเป็นกระเทยก็ได้นะถ้าอยากเล่น
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นกระเทยได้จะดีไงพี่พศเพราะว่าเราหนัง
อืม
นั่น
ของเราเนี่ยมันมัน
ทำไม
ไปข้างหลังกันเดี๋ยวก็ได้เล่นแล้ว
โอ้โห
อ่าได้เลยอย่าง
ใช่ไหม
อันนี้ได้อันนี้ก็ได้
นี้ก็ได้เลยอันนี้คือเป็น
ได้เลยได้เลย
เหรอ
fast track
อ๋อฟ้าแท็ก
ผ่านเลย
ทางลัดทางลัด
ฟาสแท็ก
ทางลัด
เลยหลายๆคนที่มาเล่นหนังแล้วเล่นหมาไม่แดกก็คือมาจากทางนี้
โอ
ใช่
ก็คือเริ่มจาก
้
เข้าข้างหลัง
การแบบว่าอ่าเข้าข้างหลังคุยกับผู้กำกับก่อน
อ๋อ ก็อะ
แล้วผู้กำกับชอบใจก็เอามาเล่นพอเล่นไม่ได้ปุ๊บผู้กำกับให้ตาย
Fast track เลย
fast track ก็เรียกเรียกเป็นการ fast track
คือรู้ไหมว่าก่อนก่อนเนี่ย คุณลงเนี่ยก่อนที่เขาจะ มาเล่นหอแต๋วแตกเนี่ยเขาก็เข้าข้างหลังมาก่อน
เขา fast fast track มาเหมือนกัน
ใช่
ฟาสแท็กมาเหมือนกัน
โหเป็นไงความรู้สึก fast track
แบบอย่างนี้ว่า ทะลวงลำไส้เลยนะ
อ่า
คิดเป็นแบบว่ามึงอะทะลวงโดมทะลวงลำไส้อะ
ดีท็อก
คว้าดีท็อกเลยอะประมาณนี้
แบบเวลา ถ่ายก็ไม่ต้องเบ่งเลย
ไม่ต้องเบ่งเลยออกมาตามธรรมชาติเลยแล้วเว
แล้วอย่างถ้าตดตดอะเวลาตด
เวลาตกเนี่ยคงต้องปัดเถอะ
อืม
อ๋อ
หรือไม่ก็อืม
อืม
อ๋อ
นี่ของกูนี่ออก
คือแบบไม่
เสียไหม คือขอบเนี่ยมันเหมือนไหนยางหนังยางตายด้างแล้วไม่มีกำลังแล้ว
อ่า ไม่มีการรัน
อ๋อ
ไม่มีกำลังแล้วมันสามารถกักลมไม่ได้แล้วเวลาปล่อยมันต้องปล่อยออกมาแบบว่า
อ๋อ
อืม
งั้นผมผมไม่เอา fast track แล้ว
อืมอืม
ผมขอแบบ อ่ะอยากลองเป็นกระเทยดูอะไรเงี้ย
คือกระเทยเนี่ยเวลาจะเล่นเนี่ยมันจะต้องแบบคือมันจะต้องมีจริตที่มันไม่เหมือนผู้ชาย มันจะมากกว่าผู้หญิงสองเท่า จำไว้เลยว่าการเป็นกระเทยง่ายๆคือ
อืม
มากกว่าผู้หญิงสองเท่า
มากกว่าผู้หญิงสองเท่า
ผู้หญิงทำยังไงสมมุติว่าผู้หญิงเอ่อจะ
เราเดินยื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 นเนี่ยยืนยืนตรงนี้ได้นะ
อ่าได้ได้สมมุติว่าสมมุติว่าอ่าสมมุติว่าผู้หญิง ผู้หญิงสมมุติว่าจะเหน็บเอาผมผมมาเงี้ยจะเหน็บผมผู้หญิงก็อย่างนี้
อ่า
ใช่ไหมก็จะเหน็บผมแต่ถ้ากระเทยเนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่านี่คือนี่คือเพิ่มมากกว่าผู้หญิง
อ่า
สมมติเวลากินข้าวผู้หญิงก็จะตักกินข้าวกระเทยต้อง อ่าอ่าอ่าได้ไหมได้ไหมนี่ไม่ได้ไหม
ได้ได้
ไม่ได้
ยังยังอีกเหรออ่าเอาอีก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 เดิน
อ่าแต่ต้องฝึกต้องฝึกต้องฝึก
ทำงานของมึงไปเถอะอย่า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 ไปเล่นกับเธอ
ไม่แต่บางทีก็อยากเล่นภาคหน้าไง
ผมผมผมอยากพักหน้าเผื่อว่าเดินเวลา
พูดก่อนดีกว่า
พูดอ่ะพูด
ว้ายตายแล้วกระเทยเจอกันต้องตายก่อน
ต้องต้องตายเลย
ว้ายตายแล้ว
ว้ายตายแล้ว
ได้ไหม
ยัง
เลิศ
แค่นั้นพอคำ
เลิศเลิศ เลิศ
เลิศ
เลิกหรือเลิก
เลิศ
เลิศ
ได้ไหม
ทำพิธีกรมึงไปดีกว่าวะ
อืมมันก็ยากนะมันก็แบบจริงๆคือแบบ
หนักใจเขาว่าเปล่าว่ามึงอย่าอย่าไปเล่นเลยหุ่นมึงก็ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่ ผมผมผมอยากเล่นผมอยากเล่นเอาเอาแบบ สุดๆเลยขั้นสุดเลยกระเทย
เดิน เดินมาแล้วเดินมาแล้วแบบแนะนำตัว
อ่ะ
เดินกระเทยก็จะไม่เดินธรรมดาผู้หญิงก็จะเดินแบบอย่างนี้ใช่ไหม
ยัง อ่ะ
ผู้ชายก็จะเดินแบบนี้ถูกป่ะ
ถูกถูกครับ
แต่ถ้ากระเทยอย่างที่บอกว่าต้องมากกว่าผู้หญิงสองเท่า
อ๋อ
สวัสดีค่ะคุณคะ
อืม
ไปไหนมาคะตายแล้วไปกินผู้ชายมาเหรอ ลองลองลอง
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
อืมไม่ได้เนี่ยเป็นฝืนกระเทยฝืนอ่ะ
อันนี้เหมือนคนพิการเป็นคนพิการ
เออมัน
เหมือนคนพิการ
ว้ายตายแล้วไปไปไหนมาคะไปกินผู้ชายมาเลยค่ะ
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้
ว้ายเงียวมีพูดนะคะ
กระเทย
ได้ไหม
ไม่ได้
กระเทยน่าสงสารอ่ะคือเหมือนเหมือนพวกไอ้พวกแบบว่าพยายาม
อืม
มันไม่ได้
แต่ไม่ได้ใช่ไหม
อืม
จริงๆก็ต้องต้องฝึกเยอะลองลองแนะนำเดี๋ยวผมให้เบอร์ ครูแงะไป
คุณแงะ
ไปเรียนการแสดงกับครูแงะ
อ๋อได้
อืม
แล้วแล้วคุณพอพอแสดงเป็นกระเทยได้ไหมครับ
อืมเล่นให้เขาดูนี่ตัวแม่เลยนี่ตัวแม่เลยนะ
ไม่ไม่ คือจริงๆอ่ะไม่ต้องแสดง
มองกล้องนี่คือเป็นเคยเล่น
จริงๆบางทีแบบ
ไม่ต้อง
อยู่
โอ้
แสดง
เรื่องหนึ่งมองกล้องทั้งเรื่องเลยหมา
อืม
โอ้โห
ไม่เด็ก
ไม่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 แสดงแค่นั่งเขาก็รู้แล้วเนี่ยแค่ทำอย่างเงี้ยก็รู้ว่าเป็นกระเทยแล้ว
อืม
โอ้โห
ไม่ต้องแสดงอืม
อ่ะนะเห็นไหม รังสีมันออกอ่ะเอาจริงเนี่ยคุณลองดูดิเห็นเงาก็รู้กระเทยนะ
รังสีอ๋อ
อืม
โอ้ยจริง
ฮะเห็นเงารู้เลยกระเทยเนี่ย
ใช่นี่
นี่
อืม
โอ้โห
คือไม่ต้องไม่ต้องเห็นตัวเห็นแค่เงาก็รู้กระเทย
ไม่ต้องแสดง
ตัวแม่เลย
ตัวแม่
รู้ไหม
อืมว่าถึงเป็น
เลยตัวแม่เลย
เขาเขา
ผู้กำกับไงถึงเป็นผู้กำกับ
แต่เขาเคยเล่นไหนนะคือความเป็นฝันสุดของเขาคือเป็นผู้กำกับ
อ่าฮะ
และเขาอยากเป็นนักแสดง
อ้าว
ที่ต้องถามเจ๊แต๋วว่าเจ๊แต๋วตอนนี้เขาเป็นนักแสดงเป็นไงบ้าง
มีอยู่เป็นนักแสดงมีอยู่เรื่อง
อ่ะ
อ่า
เล่นเป็นคงใช้เจ๊
อ่ะ
อ่าฮะ
นักแสดงหนังเนี่ยต้องห้าม
กล้อง
เป็นไงฮะ
มองกล้อง
อยู่ไหนกล้องอยู่ไหน
กล้องกล้องกล้องอยู่นี่ฮะ
พวกสิพวกสิพวกพวกเลย
นี่ นี่
เอาตบตบกูทำไมตบกูทำไมกูอธิบายมึงฟังเนี่ย
กำลังการที่ ใช่ใช่ใช่
เออ นี่หล่อนหล่อนไปเอาข้าวมาให้ฉันสิ
เออ
สมมตินะสมมตินะนี่เป็นเป็นเป็นคุณพจน์ที่แสดงหนัง
อืม ได้ค่ะ
เออ
ได้ค่ะมองกล้องนะมองกล้องอยู่
เขาเขาระแวงเขาระแวงอะไรวะ
มองกล้อง
นักแสดงนักแสดงเขาไม่มองกล้องนักมองไม่ได้นะ
เป็นภาพยนตร์ต้องไม่มอง
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
นี่ตาเหลือกตลอดเลยมอง
กล้องไง ไปเอาข้าวมาให้ฉันสิ
ได้ค่ะ
มองทำไม
ลุกเลยเหรอลุกเลยเหรอมีกระซิบด้วย
อ๋อ
ฮะ
เอากระ
ถ่ายหนังมีกระซิบด้วย
กระซิบใครอะครับ
ลุกลุกตรงนี้เลยเหรอถามถามตัวเล่นด้วยกันถามตัวเล่นด้วยกัน
อัน
เฮีย
อันนี้เขาเล่นเหรอ
เออ หนังแม่มึงเหรอถามตัวเล่นด้วยกัน
แล้วเขาเป็นผู้กำกับ โอเคเสร็จแล้วพี่
โอเค